อ่าสวัสดีครับ สวัสดีครับ อ่าครบไหมจ๊ะอ่าหกคนนะครับผมจะเชิญข้างหน้านิดนึงก็ได้ครับเชิญข้างหน้านิดนึงจ้ะ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนอีกทีนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อ่ะเดี๋ยวให้ทั้งหกคนแนะนำตัวกับแฟนๆที่อยู่ตรงนี้หน่อยครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรา โอเคเอาใหม่นัดกันก่อนนัดกันก่อนทุกคนเรา
อ่ะอ่ะ ไอทีหายใจลึกๆหายใจลึกหายใจลึก
อ่ะเป็นงี้นะ สวัสดีค่ะพวกเรา ชิปเปอร์
อ่าซ้อมก่อนซ้อมก่อน
คือก็ไม่เห็นนะคะทุกคนเอาใหม่เอาใหม่
อ่าเมื่อกี้ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
อ่านะครับพร้อมอีกทีลุยเลยจ้ะ
สวัสดีค่ะ พวกเรา ชิปเปอร์ ชิปเปอร์ แพรวาค่ะ เพชรค่ะหงค่ะ ฮาน่าค่ะ มิวค่ะ ตู้เซฟค่ะ
อ่าขอเสียงดังๆให้น้องๆ Shiplr ทีหนึ่งได้ไหมครับเป็นกำลังใจให้น้องๆหน่อยนะครับ อ่า วันนี้เชื่อว่าก่อนหน้านี้น่าพี่ๆหลายๆคนน่าจะได้เจอน้องๆ Shiplr กันมาแล้วเพราะว่าเราไปเปิดบูธกันมาเมื่อสักครู่ถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
อ่า เท่าที่พี่ทราบจากที่เมื่อกี้นั่งคุยกันเมื่อสักครู่นะครับวันนี้เป็น first date ของการรวมกันครบทั้งหกคนถูกต้องใช่ไหมฮะ
ก็ไม่เคยมีโอกาสได้ขึ้นเลยทั้งที่เราแบบมีบูธตรงนี้มานานมาก
อ่าแล้วยิ่งช่วงก่อนหน้านี้เนอะเดือนธันวาคมก็เกิดปัญหาสถานการณ์โรคระบาดโควิดอีกครั้งใช่ไหมครับทำให้จากที่ตอนแรกเราควรจะได้เจอกันบ่อยกว่านี้ก็ต้องแบ่งช่วงขาดหายไปนะครับช่วงระหว่างที่เกิดที่เราต้องกักตัวอยู่บ้านนี่ครับมีแต่ละคนมีใครทำอะไรเป็นพิเศษกันบ้างไหมครับระหว่างนั้น
เอ่ออันนี้ส่งต้องส่งตัวแทนเลยนะคะ เพราะว่า
ครับผม
ช่วงโควิดที่ผ่านมานะคะมีดาว
ฮะ
TikTok เกิดขึ้นหนึ่งคนนะคะ
มีดาว TikTok เกิดขึ้นในวง Shiplr เขาคือใครครับผมแพรวา
พี่หงค่ะ
อ่า
TikToker ปลอมค่ะ
<laughs> ทำไมอีกทีนะครับ
ของปลอม
ของปลอมเหรอครับโอ้ยไม่ปลอมแล้วมั้งถ้าเพื่อนๆในวงการันตีกันขนาดนี้นะครับอ่าเรียกได้ว่าเราทำอะไรลง TikTok บ้างครับในช่วงระหว่างที่เราหยุดไปฮะ เพราะว่าหลายๆคนไม่เหมือนกันไงถูกไหมฮะบางคนถนัดเต้นใช่ไหมครับบางคนร้องเพลงบางคนก็เอาแมวที่บ้านมาเต้นก็มีใช่ไหมฮะหลายๆคนก็ทำแตกต่างกันออกไปถนัดอะไรครับที่ทำลง TikTok ในช่วงเบรกครับ
ก็จริงๆก็ไม่ถนัดอะไรเลยค่ะ แต่ก็ทำได้มากสุดก็น่าจะเต้นงกงแกงแกงไปนะคะ
อ่าเรียกได้ว่าเป็นการเต้นลง TikTok เพื่อที่จะสานสัมพันธ์กับแฟนๆระหว่างที่เราต้องอยู่บ้านกักบริเวณกักตัวกันไปในช่วงที่เกิดโรคระบาดเมื่อสิ้นปีที่ผ่านมานะครับ เรียกได้ว่าน่าจะเชี่ยวชาญการเต้นกันทุกคนแน่นอนถ้าขนาดนี้มีการเต้นลง TikTok ถูกไหมฮะ
ไม่ อย่ามั่นใจดีกว่าค่ะ อ่ะถอยเลยค่ะ
อ๋อ
ถอย
พี่พี่เข้าใจผิดนะครับ เพราะว่าปกติเราเห็นว่าเวลาที่น้องๆไอดอลคนไหนที่มักจะโพสต์คลิป TikTok ลงเรื่องเต้นเนี่ยเราจะรู้เลยว่าโอ้โหคนนี้ต้องเต้นเก่งแน่นอนเพราะว่าโซเชียลมีเดียอย่างยกตัวอย่างของพี่เป็นต้นพี่ไม่เคยลงเต้นอะไรเลยเพราะเรารู้ชะตากรรมตัวเองว่าถ้าถ่ายอะไรลงไปนี่มันจะแย่แน่นอนนะฮะแต่ว่า
บอกเลยว่าวงนี้รวมดาว
ครับรวมดาวเหรอครับดาวเต้น
ดาวซินโดรม
ดาวซินโดรมทำไมทำร้ายกันเองขนาดนั้นครับเดี๋ยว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 เรียกได้ว่าการเต้นเนี่ยน่าจะเป็นส่วนหนึ่งของพวกเราที่เราทำได้ดีไหม ไหม ได้อยู่ใช่ไหมฮะได้อยู่
ได้อยู่แปลว่า ได้
อ่า
ได้อยู่ อันนี้มันก็คือแบบเราพยายามจะฝึกฝนเราก็
พี่แพรวาเต้นเก่ง
ครับ
พยายามเต็มที่มากๆแล้วก็แบบไปซ้อมเต้นกันก็
อ่า ครับ
อาจจะดีอาจจะไม่ดีก็รอเจอกันเมษายนนี้ค่ะ
อ่า เมษายนนี้จะมีอะไรเหรอครับ
ช่วง ช่วงเมษามีนาเมษานะคะก็จะมีเพลงซิงเกิลแรกของพวกเรานะคะก็จะเป็นซิงเกิลที่ให้ทุกคนรู้จักพวกเรามากขึ้นนะคะเพราะว่าเอาหลาย
ครับ อ๋อ ครับ
ๆ คนอาจจะยังไม่รู้ว่าจริงๆ Chypre นะคะ เป็นเอ่อแปลมันแปลมันมันแปลว่าน้ำหอมนะคะซึ่ง
อ๋อ Chypre นี่แปลตรงๆว่าน้ำหอมเลยเหรอครับเป็นภาษาฝรั่งเศสใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะมันเป็น ใช่ใช่ค่ะ
อ่า
ซึ่งมันจะสื่อถึงพวกเราทั้งหกคนที่มีสไตล์ที่ไม่เหมือนกันก็คือเหมือนกลิ่นของน้ำหอมที่ไม่เหมือนกัน
ครับ อ๋อ
แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนไปได้เรื่อย
ครับ อ่า
ใช่
เพราะฉะนั้นในเพลงของเราที่จะปล่อยประมาณเมษายนถูกไหมครับก็จะเป็นการสื่อว่า
ใช่
เอ๊ะ Chypre หรือน้ำหอมที่ไม่เหมือนกันทั้งหกเนี่ย จะมีกลิ่นแบบไหน จะถูกใจใครยังไงบ้าง
ใช่
อ่า ต้องรอติดตามฟังกันนะครับ เนื้อเพลงพอบอกได้ไหมครับ ว่าเพลงน่าจะพูดถึงอะไร หรือว่าเราจะเก็บไว้ก่อน
เกี่ยวกับแบบนี้อะค่ะ
เกี่ยวกับแบบนี้ นิ้วโป้งเหรอครับผม
ไม่ไม่ใช่ไม่บอกเกี่ยวกับไม่บอก
ไม่ใช่เพลงนิ้วโป้งนะฮะ
แบบนี้ค่ะ
อ๋อ
ไม่บอก
อ๋อ หัวใจเป็นเพลงของความรัก ใช่ไหมฮะ ซึ่งจริงๆตรงเลยนะครับ เพราะวันพรุ่งนี้ก็คือวันวาเลนไทน์ด้วย อ่า ถึงแม้เพลงจะออกมาช้าสักหน่อยแต่อดใจรอฟังกันนะฮะ แล้วพอพูดถึงวาเลนไทน์ขึ้นมาครับ ส่งท้ายนิดนึงดีกว่าก่อนที่เราจะจากกันไปนะครับ มีอะไรอยากจะฝากถึงแฟนๆที่มากันทุกคนวันนี้ไหมครับ วันวาเลนไทน์ที่จะถึงแล้ว
ก็จริงๆพวกเรานะคะ
ครับ
เตรียมเพลงน่ารักน่ารักของขวัญเล็กๆ มาให้ทุกคนด้วยนะคะ
อ่า
ใช่
งั้นโชว์หน่อยโชว์หน่อยดีกว่าครับ
มาค่ะ ทุกคนพร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ สามสี่ Oh baby มองทางนู้นไม่มี มองทางนี้ไม่เจอ มองทางไหนไม่เจอ ในกันที่เรียกว่ารัก อยากจะพบเธอจริงๆ ขอบคุณค่ะ
อ่าขอเสียงดังๆให้ Chypre หน่อยนะครับ น่ารักไหมน่ารักไหม ขนาดเพลงมาสั้นๆ ยังน่ารักขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ เมษายนพี่ก็จำถูกใช่ไหมครับ ติดตามรอฟังกันได้นะครับ กับซิงเกิลแรกของวง Chypre นะครับ เอาละครับ ส่งท้ายก่อนที่จะจากกันไปนะครับ อยากให้แต่ละคนครับ ฝากช่องทางในการติดตามของเราในโซเชียลมีเดียหน่อยดีกว่า รวมถึงช่องทางหลักของวงด้วยนะครับ เพื่อที่ให้แฟนๆที่วันนี้ได้มาดูเราใน Idol Exchange ถูกใจหน้าความน่ารักกลิ่นหอมใน Chypre ความเป็นน้ำหอมของเรานะฮะเขาจะติดตามเราได้ทางช่องทางไหนบ้างครับ เริ่มจากด้านนี้ก็ได้ครับ
ค่ะตู้เซฟนะคะฝากติดตามช่องทางเพจ Facebook ตู้เซฟด้วยนะคะ แล้วก็ ไอ จี นะคะเขมิสรา S ค่ะ
อ่า
เอ้ยเดี๋ยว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 นะคะเอ่อตู้เซฟนี่เป็น
ครับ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 
shipper หรือยังอะคะ
อ๋อคือก่อนหน้านี้ตู้เซฟยังไม่ได้ร่วมกับเรา
ไม่ค่ะก่อนหน้านี้แบบพวกเราพวกเรามีกันห้าคนแต่ว่าเอ้ยตอนนี้ตอนนี้ตู้เซฟเป็น
อ๋อ
shipper หรือยังอะคะ
อ้าวเหรอครับ
อันนี้อันนี้กดดันปะคะ
อ๋อไม่ได้กดดันเลยค่ะ
ไม่ได้กด แต่เดี๋ยวเอกสารสัญญาเราเซ็นกันตรงนี้เลยไหมฮะว่าว่าตู้เซฟเป็นส่วนหนึ่งของ Shipper แล้ว
เต็มตรงนี้เลย งานงานเอางั้นเป็น shipper ตอนนี้เลยก็ได้
โอ้โหประกาศตัวอย่างเป็นทางการกันตรงนี้อ่ะขอเสียงดังๆให้ตู้เซฟหน่อยครับสมาชิกเป็นทางการของ Shipper คร
มาเป็น shipper แล้วนะคะทุกคน
ับ เหมือนเหมือนโดนกดดันนิดนึงนะ <laughs> เราอยากเป็นจริงอยู่แล้วอ่ะเป็นการรวมตัวกันคราวนี้ครบหก member แล้วของ Shipper นะครับและเมื่อสักครู่คือช่องทางการติดตามชิปตู้เซฟในโซเชียลมีเดียนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเปลี่ยนชื่อเพจนะคะ เป็นตู้เซฟ shipper ค่ะ
อ่างั้นติดตามกันนะครับ
ชอบกดไลค์กด ค่ะค่ะค่ะด้วยนะคะ
<laughs> ได้เลยครับต่อเลยจ้ะ
ค่ะของมิวนะคะเพจ Facebook นะคะจะชื่อ Dutch Mill Shipper ค่ะ แล้วก็ ไอ จี นะคะจะชื่อ Miu ชนิตาค่ะ แล้วก็ฝากติดตามเพจใหญ่ก็จะชื่อว่า Shipper เลยค่ะ
อ่าติดตามกันได้นะครับต่อเลยครับนะ
ของฮาน่านะคะก็จะมีเพจใน Facebook นะคะ ชื่อ Hana Shipper นะคะ แล้วก็ใน ไอ จี ก็พิมพ์ว่า Hana Shipper ได้เลยค่ะ ฝากติดตามฮาน่าด้วยนะคะ
อ่าครับ
แล้วก็เป็นภาวะนะคะภาวะก็เหมือนน้องๆเลยค่ะ ก็คือถ้าติดตามใน Facebook นะคะ ก็จะเป็นภาวะ Shipper ค่ะ หรือว่าถ้าใน ไอ จี ก็สามารถจริงๆ สามารถ search คำว่า Shipper แล้วก็จะขึ้นทุกคนพวกเราทุกคนเลยค่ะ
ติดตามกันให้ครบได้ทุกคนเลยอ่ะต่อเลยครับ
ของเพชรนะคะก็เป็นเพจ Shipper ค่ะ ไอ จี ก็จะเป็นทวีพรเพชรนะคะ แต่ search Shipper ก็ขึ้นเหมือนกันค่ะ
อ่าครับเชิญ
ค่ะ ของหงนะคะ เพจก็เป็นหง Shipper เหมือนกันค่ะ ส่วนใน ไอ จี ก็สามารถ search หง Shipper ได้เลยค่ะ
โอเคครับผมเพราะฉะนั้นนะครับ พี่เพื่อนพี่พี่เพื่อนๆโอ้งงไปหมดแล้วตื่นเต้นด้วยเลยนะครับผม First Stage ครั้งแรกของ Shipper นะครับใครที่รักใครที่ชื่นชอบนะครับอย่าลืมกดติดตามนะครับและต่อฟังได้เลยเมษายนถูกไหมฮะได้ฟังกันแน่นอนเนาะ
แน่นอนค่ะ
และจะซ้อมเต้นลง TikTok กันรัวๆด้วยถูกไหม
คนเดียวอาจจะรัวขึ้นค่ะ
คนเดียว
<laughs> โอเคครับผมเพราะฉะนั้นนะครับขอเสียงดังๆให้กับน้องๆ Shipper อีกครั้งด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามพวกเราด้วยนะคะ
อ่า
บ๊ายบาย
ได้ครับ โอ้ยแฟนๆเริ่มเยอะนะฮะยินดีด้วยนะครับ Shipper ครับแล้วเดี๋ยวติดตามกันได้นะครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณทุกคนครับเมษายน